พาไปที่จังหวัดชัยภูมิกันค่ะ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ สิบสาม นำคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดชัยภูมิ ลงพื้นที่สอดส่องการดำเนินงาน โครงการก่อสร้างถนนในอบต.บ้านขาม อำเภอจตุรัส เพื่อส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนค่ะ มีความโปร่งใส บ่มีการทุจริต เฮ็ดแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนค่ะ นายอิทธิพลช่างกรึงดี ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ สิบสาม ในฐานะประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดชัยภูมิ หรือกธจ.ชัยภูมิ ก็ได้นำคณะลงพื้นที่สอดส่องโครงการก่อสร้างถนนลาดยาง แอสฟัลติกคอนกรีตค่ะ โดยการปรับปรุงผิวผิวจราจรลูกร่างเดิมของอบต.บ้านขาม อำเภอจตุรัส ซึ่งเป็นถนนเชื่อมต่อหมู่บ้านโน่นคอบ้านไม้นาดี ระยะทาง สามกิโลเมตร หกเมตร งบประมาณ แปดล้านหนึ่งแสนกว่าบาท ซึ่งเป็นหนึ่งในหลายโครงการที่กธช.จังหวัดชัยภูมิได้ลงพื้นที่สอดส่อง นั่นก็เพื่อเป็นการส่งเสริมให้หน่วยงานต่างๆ บริหารจัดการโครงการด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ บ่มีการทุจริต ตามหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี โดยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนในการให้ข้อคิดให้ความคิดเห็นข้อเสนอแนะข้อสังเกตต่างๆ เพื่อให้งบประมาณทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้ดำเนินการมีความคุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนค่ะ
นายอิทธิพลช่างกลึงดีผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยว่าถนนสายนี้ค่ะใกล้สิเสร็จแล้วและก็ทราบว่าเป็นโครงการที่สามารถประหยัดงบประมาณไปได้ค่อนข้างหลายนะคะงบประมาณที่เหลือทางอบต.บ้านขามก็ได้นำไปดำเนินงานโครงการอื่นที่เป็นประโยชน์ในพื้นที่ค่ะพร้อมมีข้อเสนอแนะให้ดูแลรักษาถนนสายนี้ให้ใช้งานได้ยาวๆนะคะและก็เร่งรัดการดำเนินงานให้เร็วขึ้นสำหรับโครงการที่เข้าสู่ระบบการสอดส่องในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ส่วนหลายก็สิเป็นโครงการก่อสร้างถนนนอกจากนี้ก็ยังมีโครงการเกี่ยวกับระบบชลประทานระบบท่อส่งน้ำซึ่งก็เห็นว่าบางโครงการค่ะก็มีข้อสังเกต สังเกตอยู่นะคะพี่ยาซึ่งสิได้สรุปในเรื่องของนำเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเนี่ยไปพิจารณาส่งเรื่องให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ค่ะ
ในการดำเนินงานต่อไปนะคะเราไปฟังเสียงผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่สิบสามค่ะ
แล้วนะครับการดำเนินการก็เป็นไปกว่า แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับใกล้เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทราบว่าโครงการนี้สามารถประหยัดงบประมาณได้ ค่อนข้างมาก นะครับในงบประมาณส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับทาง อบต.บ้านขามเนี่ยจะได้นำไปพิจารณาในการ ดำเนินการโครงการในโครงการอื่นๆซึ่งเป็นประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่ ต่อไปนะครับ ส่วนข้อเสนอแนะหรือว่าความเห็นเบื้องต้นของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดชัยภูมินะครับก็อยากจะให้มีการดูแลรักษาถนนเส้นนี้นะครับให้ใช้อยู่ได้นานๆ